วันนี้แม่บุงทำตาบส้มลิ้น แดดมีนิดหน่อยครับ มีมะนอมตอมเต็มเลย ม่วงเยอะมากตอนนี้ร่วง ยังไม่ อ้วนอีกเยอะครับ วันนี้ตากแค่นี้ครับกินไม่หวัดไม่ไหว ส่งมาให้ลูกกิน บ้างมั่งแล้ว มะม่วงยังเหลือตั้งเยอะแยะ วันนี้แม่บุงไปเก็บ มะม่วงมา ทีนี้ นี่ครับ นี่อกล่อง นี่มันก็เป็นอกล่องผักเขียวเสวยเขียวเสวย กินสดก็ได้ กินไม่ไหวเดี๋ยวเป็นเบาหวาน แม่เก็บมะตูมไปด้วย ต้มน้ำมะตูมกิน อร่อยดี กินบ่อย บ่อยมาก ของกินเยอะ
ทำใส่ที่ชาที่หลังดิ
นี่เดี๋ยวไว้ผสมกัน ลงคลิป
ยังไม่ได้ปอก
เสี่ยง
นะ
นี่น้ำมะตูมมา เหลืออยู่หน่อยเดียว ทีละ4 ลูก ต้มทีละ4 ลูก กำลังทำ ก๋วยเตี๋ยวผัดไทย นี่คุณแม่กำลังหั่น เดี๋ยวได้กินนะครับ เก่งเรื่องทำอาหาร สุดยอด อาจารย์วัชรีสราวุเดชา นี่ต้มจืด ชอบมากๆ นี่ส้มลิ้นฝนตกมา2 วัน ตากไม่ค่อยแห้งเพิ่งแกะ <laughs> ก็เลยเป็นแบบเนี้ยครับไม่สวยแต่ก็กินอร่อย นี่น้ำผึ้งหอมมากๆ เขา ที่สวนเขาวางไอ้ หลังผึ้งไว้อะ ปีนึงก็ให้มาให้ กิน อย่างดีเลยเนี่ยขวดละ ขายนะขวด 400-500 เลยเพราะมันหอม หาซื้อไม่ได้ ให้มาฟรีอะ มาตั้งรังผึ้ง 20-30 รัง ตอนนี้ก็ยังอยู่ ก็ได้กินน้ำผึ้งฟรีไปครับ มะม่วงอกล่องกินไม่หวัดไม่ไหว นี่หั่นแล้ว ซื้อข้าวเหนียวมา2 ซอง กินไปเผื่อที่ วันนี้คุณแม่ทำเสร็จแล้วครับ ได้กินแล้ว สุดยอด สุดยอดสุดยอด อร่อยแน่ๆเลยเนี่ย โอ้เก่ง เก่งจริงๆพอดีจะทดลอง ใส่ ทำคลิปด้วย เลยมาถ่ายไปช่วง <coughs> เดี๋ยวไปลง ให้ดูครับ ลองดู พี่ก็อยู่เปล่าๆ1 วันทำอะไรบ้าง ทำลงทุกวัน มาแล้วไป ทำเอฟเฟกต์ด้วย ลองดู มาแล้วกินอร่อย ขอบคุณคุณแม่มากๆ วันนี้ป๊อปปี้กำลังนอนหลับสบายครับ โอ้โห สุดยอดนอน ไม่รู้ ลืมตาเลยนะเนาะ มองอยู่เหมือนกันนะ แต่ไม่ยอมลุกไอ้ยาลุกมาแล้ว สร้างอย่างดีอย่างกันยุงด้วยนะครับเนี่ย ประตูปิดเปิดก็สุดยอดทำเอง ลงทุนไป200 บาท แค่ซีมุงลวด โครงก็เอาเหล็กเก่ามาทำครับ ทำไปแล้วก็โอเคเดี๋ยวหน้าหนาวต้องทำที่นอนให้ ป๊อปปี้หน่อย นอนเมียผ้าห่มมาเหอะมาเย็บซื้อกะละมังมาใหญ่ๆเอาผ้าห่มปูเป็นที่นอนไม่ต้องไปซื้อที่นอนไอ้ ที่มันสำเร็จรูปแพงมาก กะละมังอันเท่าไหร่ไม่รู้ 70-80 บาทนะ เดี๋ยวดู หน้าฝนต้องทำนั่นละ ป๊อปปี้ ผู้น่ารัก เดี๋ยวเดือนหน้าไปทำหมันแล้ว5 เดือน 6 เดือน5 เดือนกว่า อยู่กับป๊อปปี้ก็เพลินดีไปวันๆดีก็อยู่เปล่าๆยอมค่าเสียค่าใช้จ่าย นิดหน่อย โอเคสวัสดีป๊อปปี้ เห่าหน่อยบ้องบ้อง
เอาอะไรเนี่ย
เอาอะไรละ ฮะ
แมลง
บ้องบ้องชอบเห่ามาเลยอ้าวแล้วเห่าหน่อยป้องบ้อง ป๊อปปี้เห่าหน่อยเร็วป้องบ้อง นะ <laughs> เฮ้ เห่าจริงๆป๊อปปี้
เอาแมลง
ไม่ใช่ จัวไอ้นั่นนะ ตะขาบเหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวต่อย ดูอะไรวะ
อะไร
อ๋อไม่ใช่
พอแล้วหาพ่อแล้ว
ตะขาบมันยิงไอ้นั่นนะแม่แมงป่องแต่มันตายไปแล้ว